คณะศึกษาศาสตร์ Faculty of Education มีเด็กขี่จักรยานไฟฟ้าไปครับไม่มีใครเขาเดินหรอกครับน้อง เหมือนคนบ้า <laughs> ใครเดินครับกี่กิโลครับมีเครื่องบินด้วยครับสีม่วงครับศึกษาศาสตร์ตึกศึกษาศาสตร์สีม่วงครับ แล้วมีจุดถ่ายรูปด้วยครับน้อง เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวเลยครับ น้องมาคณะนี้ต้องถ่ายรูปตรงนี้ใช่ศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ณ นครครับน้องเดินเก่งใช่พี่จะเดินกลับไปที่หน้ามหาลัยด้วยครับ ยานอวกาศมีด้วยอยู่ไหนครับ พี่พยายามหา UFO ครับไม่มีครับอย่างมากก็อยู่บนยอดตึกนี้ครับน้องมองไม่เห็น <laughs> พี่ป้อมขำใหญ่เลยครับลานจานบินครับลานจอดจานบินห้องสารนิเทศยุพาวีระ คนนั่งเล่นใต้ตึกหลายคน บนต้นไม้มีนกแก้วด้วยครับเพิ่งสังเกตครับ ทำไมมันไม่ขยับครับพี่ป้อมมีนกเงือกด้วยครับมามี กระรอกด้วยครับ กลับมาเจอจักรยานไฟฟ้า คณะสังคมศาสตร์ครับตึกนี้ใหม่มากครับ มีกาแฟพันธุ์ไทยด้วยครับสีแดงๆคนกินกาแฟพันธุ์ไทยบรรยากาศดีมก.บรรยากาศดีครับแต่หอในโทรม หมามีบอกครับพี่ไม่ได้บอกตึกนี้สวย อาคารวชิรานุสรณ์ อาคารสถาพรภริยพัฒน์ ไอ้กลมๆนี่มันหมุนได้ครับน้องลิลลี่เขาใช้อะไรหมุนครับน้องมันหมุนได้ไงครับพี่ป้อมเขาใช้แรงดันอ่ะถ้าลูกนี้หนักกี่กิโลครับ <laughs> มีน้ำผุดขึ้นมาจากแรงดันข้างล่างด้วย เป็นไฮไลท์ของที่นี่มี3ตึกครับอันนี้ตึก3สังคมวิทยาและมนุษยวิทยาฝั่งนี้ครับ คณะวิทย์อยู่ตรงไหนครับพี่เดินไปทางนี้ถูกไหมครับน้องพันไทยตรงนี้ครับเลี้ยวขวาใช่ไหม จากตรงนี้เลี้ยวขวาไปทางนี้ครับเห็นป้ายแล้วครับศึกษาศาสตร์ไปแล้วเกษตรยังไม่ได้ไปสิ่งแวดล้อมน้องพี่อยู่ที่นี่ถึง5 ทุ่ม คณะอุตสาหกรรมเกษตรอุตสาหกรรมเกษตร คณะสถาปัตย์ไปไงครับวรรณศาสตร์ไปทางไหนครับอยู่ถนนจักรพันธ์ ถึงกรมการข้าวแล้วครับน้องบอกทางพี่หน่อยครับน้องพี่อยู่ตรงข้ามกรมการข้าวครับพี่ต้องเลี้ยวไปทางปตท.หรือเปล่าครับเดินฝั่งตรงข้ามปตท.โอเคครับคุณครับเดินไปทางนี้ โอ้รถคันนี้เก่ามากครับ แต่ไม่เท่ารถที่มอรามเมื่อวานครับ แต่คันนี้น่าจะเกิน40 ปีครับน้อง ภาควิชาพืชไร่นาครับพี่อยู่ตรงนี้ครับ โรงเรียนข้าวและชาวนาครับน้องอยู่ฝั่งตรงข้ามมีร้านกาแฟด้วยครับโอ้ตรงนี้เขาปลูกพืชครับน้องเหมือน Botany Garden ครับภาควิชาปฐพีวิทยาครับ soil แปลว่าดินครับน้องศึกษาเกี่ยวกับดินครับ สถาบันวิจัยยางมีแต่หน่วยงานราชการเรียนเกี่ยวกับดินครับน้องซอย